ขอบคุณนะคะคุณพร ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ผ่านแล้วนะคะ คุณไหมนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวดูว่ามันมี เอาอีกเครื่องมาดูสิ ขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณพรในสารคุณไหมนะคะ แล้วปุ่มสมัครมันอยู่ตรงไหนอะ ทำแล้วนะ มีไหม มีปุ่มสมัครไหม ขอบพระคุณนะคะ ไม่ได้ทำนานก็ลืมเนาะ แต่เห็นว่ามันขึ้นแล้วนะ เพราะว่า อันนี้ยังสมัครได้เลย มันยังมี มันเนี่ยของ เนี่ยมันยังมีดาวเลย มันมีดาวแล้วทำไมเวลาเราหน้าไปหน้าช่องไม่มีปุ่มสมัคร ปุ่มสมัครมันอยู่ตรงไหน อ๋อเข้าใจแล้วมันอยู่ตรงนี้สิทธิพิเศษนี่ใช่ไหม อ๋อ งงเหมือนกัน สมัครให้ตัวเอง ลองดู เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนลืมไม่ได้เปลี่ยน นี่ เปลี่ยนซิมก่อนลืม ช่างมัน ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวต้องดูอีกทีเนาะ ว่าเนี่ยมันก็มีนะ แต่ที่หน้าช่องไม่มี จะไปกดตรงไหน คืออยาก ตอนนี้เขา ขอบพระคุณนะคะช่างมันนะเดี๋ยวค่อยแก้ไขทีหลังเนาะ ขอบพระคุณน้องมาขอบพระคุณคุณพรไพศาลขอบพระคุณน้องอัชลานะคะ ขอบพระคุณไก่น้อยคนร้อยเอ็ดนะคะคุณไหมชาแนลนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะฟังเสียงไก่ขันด้วยเนาะ ฟังเสียงไก่ขันด้วยนะคะ ดูนกอันนี้มันร้องไม่เพราะเลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นสักครึ่งชั่วโมงเนาะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะ